ชอบเลย จริงเราก้าวไปห้ามเพื่อความเป็นธรรม เอากูไม่คบได้พูดแล้วนี่ควายเล็กใต้หน้ากับกูไม่คบแล้ว ทำไมพี่ทองรถควายเล็กกูโบต้าชอยจารุบัต ใต้หน้าเจ็ดกูถ้ากลัวว่ามันนี่เจ็บหลกโล ป้าขึ้นตั้งมันด้นลาดยางไม่ได้จึกจักจึกจักจึกจักกูป้าก้าวตั้งร่วนยางพอก็ป้าก้าวตั้งร่วนยางมันไปคนจึกจักจึกจักบุกปายากาหยัดแมมบ่รางอยู่หน้าบอกไหม เคยควายเล็กเลย มันได้เลยดอกหลอกวางกูหลอกแคบเจ็บผมจีกไม่ตันวืมพลันลงบ่อ พ้นปรากฏซ้อมแปดรอยเห็นมันมันกันดิ ใช่จนเอาตัวต่อยางเลย ไม่ใจเบียร์มึงไม่ใจเบียร์กูเบียร์ไรเบียร์ควายขาใต้หน้านุ่งหลง ไอ้ร้อยเป็นเขากว่าเบียร์ ไอ้กายโต้นี่จ่าอากาศกูไม่จบ จริงกูบอกตรงๆ พี่ทองโกรธทำไมคือเครียดมันจบกินก็เผื่อนแต่ก็เองกินเนี่ยเออ ชาติเปรตแล้วผมชาติหน้าจอกอีไตเลยแกพอไอ้ตู้ใช่หัวจนกันวันคนกันในบอลพอหัวจนกันตึ้งแตงกันเลือดออก พอตู้เสียได้เลือดเราใช้ผ้าตัวไปรองหัวเย็บใต้บอล กูเตือว่าพอกูตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ ถึงแกตายสักทีก็พอกันโลกแกได้กินหลาบเลือดหัว เปรตกันกูถือว่าก้องจอบกูหัวให้โต้จอบเก่งกันกับหัว อันกูเอาแต่ตาหัวกับนางงามยืนอยู่กูยอมมาหัว เก่งเออกูไม่กูเอานางงามอ่ะเนี่ย มึงเอานางงามเออกูก็เอานางงาม ถ้าพอยืนยืนลูกระเบิดลงตึม ข้าหัวคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่ง ข้านางงามคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่งตรงเอาข้าในรอบบานน่ะ หัวข้าหัวเนี่ย หัวข้าหัวหัวตำแม่มึงเลย ใจไม่เอาข้านางงามอ่ะ พ่อละแต่ตัวกูแก่เครียดกันเลยละ แก่เครียด แม่มจีบคู่ กรากไล่ทั้งตัว โอ้เป็นกรากไม่จะเป็นกันนายไอ้เว้ย ก็ยังจะทริปลานกำเพลาเลยไก่มาก็เป็นกรากมาได้ไหม เออ นี่กูแต่เป็นนี่ จอยปนระวันกูได้ <coughs> อันปนระวันเป็นกราก ร้อยจริงแต่ว่าไล่ทั้งตัวเลยไอ้จอม เหมือนเป็นตีโลกแล้ว โอ้ยาว่าไล่วันนี้ตา ไม่ใช่ไล่เพราะวันจอยกันกันนะแหม ตอนกลางคืนเมื่อเขาว่านมันพวงแมคโครอยู่ คืนว่าเขาพิษวานกูโต้กับวานเออเขาพิษวานมันโต้กับวานกูจะบงเลือ เจ๋งไอ้ตอง มึงก็เวิร์กรากตั้งวานกันมึงก็จะว่าแต่เพื่อนนะจอยเด็กแต่ว่าถ้ากูไม่ห้ามเด็กยิงหมดแล้ว จอยยืนก็ว่านอยู่แล้วเด็กนึกว่ามีแหม่ม เครียดกันหมด แต่กูแต่ว่ากูไม่เครียดไอ้ตองมันมึง ไอ้ตองกูเครียดเดี๋ยวผมปี้อะไรไม่รู้คนจริงเดี๋ยวว่าโยแปลเกอหัวลาน หน้ามันมี ใจเสื้อลุ่มจุ่มมารวยเลย มินเกี้ยวหัวลานนี่ตายแล้วเนี่ยเปตองหันมึงด่าเคยโดน นายตองหันหัวแปลนกูของเพื่อนนั่นเหรอ กูต้องเหลาแหละ พี่ทอง เราไม่มีข้าวปลางานที่จะทานแล้วทำยังไงเนี่ย ตำเรือตัวนี้มดสั้นเลยดิไม่จ้านนี่อุ้งแล้วไม่จ้านก็อุ้งจ้านหลักกลางเต้นนะแหม่ม จอยผมเพลนเหมือนกันกับจ้านจ้านหลักกลางโป้เหลาดัก กูแก่เครียดก็เลยเหลา ไอ้ตุกจิ้งไอ้พี่นี่เรื่องเข้าใจผิดท่านวันก่อนเตงแล้ว ก็ก้องจุนเฮกไกวไม้จวนเขาข้ากำนั้นว่าเคยเจอต้นกล้วยไม้ได้แค่ให้ห้าปัน ไอ้ตู้ก็ต้นต้นกล้วยมาจอบหนึ่ง ต้นกล้วยไรต้นหลุกจมกล้วย บอกกูต้นมากำนั้นใจให้แกให้ปลื้อต้นกล้วยหัน มันจะติดจุกันปลื้อต้นกล้วยหันหอมไม่ติดต้นกล้วยหันเออ ไม่ติดเลยเห็นใบเขียวอยู่ มันคนเหลืองอะไร ไม่ติดกำหนาวแต่แล้วแต่ใบมัน ปันนี้ท่านน้องมานพ การที่เราจะย่าเบียด น้องไม่ต้องกลัวคนที่มีความสามารถอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวเลย ท่านน้องเบ้ากูเห็นไหมไอ้แก้วใช่น้องเบ้ากูได้คนคน เจอตัวต่อทหารมันกูเจอเรือเท อุเทนพรหมิน หอน้องมึงเออแล้วมึงอะทองอุทองพรหมิน อ๋อคุณนึกว่าอุบาทไก่หมิ่น ประจำในบาทดวกนี้ถ้าบอกเคยดังเลยก็ว่าพี่น้องเขาพี่ ท่านมันก่อนที่ควักไว้ก่อนโอลานในท้องวันนาเบ้าเขาว่า ไม่จริงเออลิงเออห่อลิงเออผมไม่รู้คุยกัน